เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ อากาศยังหนาวเย็นในตอนเช้า ถึงแม้ว่าอากาศจะอุ่นขึ้นมาบ้างแล้วก็ตาม แต่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียในเขตอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ยังคงสัมผัสได้ถึงความหนาว หากยังไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวจะรู้สึกว่าขนคิงลุกกันเลยทีเดียว เดือนกุมภาพันธ์ยังถือว่าเป็นเดือนการฤดูกาลของดอกไม้ส้มออก ไม่ว่าจะขี่รถเลาะไปทางไหนก็จะเห็นดอกไม้สีส้มนี้บานอร่ามอยู่ทั่วไป คนท้องถิ่นเขาเรียกว่า ดอกจาน บานแป๊ดแลดอยู่เต็มไปเลย เป็นดอกไม้ที่นกจิบกระจอกชอบ แม้จะก้าวล่วงเลยเข้าสู่ของวันใหม่ แสงดวงตะเวนสาดส่องมาเป็นสัญญาณให้หลายชีวิตเริ่มต้นทำมาหากิน เช้านี้ทำให้ไก่แม่ลูกอ่อนหลุดจากเล้ามาหากินในสวนผักของคุณนายแคท มันพากันมองหาแนวกินพอที่จะกินได้ มีแนวกินมันจะลักกินให้หมดเลย มันก็จะมาเขี่ยกินอยู่แถวนี้ตามประสาไก่ นี่เป็นหากินในแบบธรรมชาติของสรรพสิ่ง ก่อนที่มันจะถูกจรฟอนมาลักกินในขณะเดียวกัน ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาก็จะถูกนำไปต้มในเวลาต่อไป แล้วเราก็มาเจอต้นไม้สายพันธุ์เมนทอนที่สามารถพบได้ในแถบนี้ โดยเฉพาะตามข้างทางสำหรับให้หมาเยี่ยวฮาด มันก็คือต้นอุจจาระโลหะ หรือคนท้องถิ่นเรียกมันว่าผักขี้เหล็ก ต้นนี้ป่งยอดใหม่งาม ไม่มีแมงบ้งมาเจาะกิน ชาวอำเภอบ้านดุงนิยมเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนมาต้มเคี่ยว เอาแต่ มาแกงใส่หนัง แห้งที่นำเข้าจากอาร์เจนตินา หากเคี่ยวไม่พอดีมันจะมีรสขม แต่ถ้าเคี่ยวหลายน้ำเกินไปมันจะส้ม เมื่อเคี่ยวได้พอดีแล้ว ก็นำมาแกงใส่น้ำใบย่านาง พร้อม ด้วยหนังงัวจากอาร์เจนตินา รับรองว่าแซ่บ หลังจากกิน แกงอุจจาระเหล็ก ใส่ภาพยนตร์ งัวแล้ว พวกเราก็ท้องตึงหนังตายานแล้วรู้สึกอยากนอนเวนกันเลยทีเดียว เนื่องจาก ถ่าย แต่ ขี้เหล็ก ช่างภาพทีมงาน เราก็เดินไปหะเอาหังมดแดง ไปเต็มๆ ส่วนมดแดงนั้นก็เล่นเอาไป กัด แอวกัดง่ามขา เอาเต็มๆ ต่อไปก็ได้แต่เดินช้าๆ เพื่อความปลอดภัย นี่คือคฤหาสน์ที่ตั้งสง่าโอ่อ่าอยู่ตรงนี้ คุณเคยเห็นไหม คฤหาสน์สไตล์ยุโรป เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลย เพราะว่าวัสดุแต่ละชิ้นที่นำเข้ามาสร้าง มีแต่ราคาสูง มีแต่ละของพรีเมียม ส่วนสังกะสีที่มุง มันเป็นสังกะสีที่ผสมแร่นิกเกิล แต่เป็นสังกะสีที่เป็นสังกะสี 100% แร่สังกะสี 100% นี้มีคุณภาพคุณสมบัติ และทนทานมาก เวลาโดนประกายแสงอาทิตย์ขึ้นไปทำให้เรามองเห็น จากดวงจันทร์กันเลยทีเดียว เห็นไหมบันไดทางขึ้นคฤหาสน์เป็นผลงานจากสถาปนิก จากสเปนมาออกแบบกันเลยทีเดียว และนี่คือรายการสำรวจ ความเป็นอยู่ของชนบท ของเราวันนี้หากดูแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม2 ครั้ง ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดี